สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone. สาวบนปลูกต้นไม้พี่น้องขา แดดบ่ฮ้อนแล้วเด้เนาะ ก็เลยปลูกต้นไม้พี่น้องขา แต่ยังบ่แล้วดอก ค่อยๆ ปลูกไปเทื่อละนิดละหน่อยเนาะพี่น้องขา ไปเบิ่งกันพี่น้องขา มุมนี้ <laughs> เดี๋ยวสิเอาก้อนหินขาวๆ ล้างสะอาดๆ แล้วก็มาโรยใส่ให้งามๆ พี่น้องขา อันนี้พี่น้องขา งามบ่พี่น้อง งามเนาะพี่น้องขา ยังบ่แล้วดอกพี่น้อง พุ้น นี่น้ำในกระถางหั้นยังบ่แล้วพี่น้องขา ดอกไม้สะออนงามคักพี่น้อง ไปซื้อหั้นก็อ่อนซอน ต้นละ 20 บาท แต่ว่าท่านซื้อหลายต้น กาย 100 ขึ้นไปละ หกต้น 100 พี่น้องขา งามคัก อ่อนซอนคักพี่น้อง มื้อเช้านี้ไปตลาดนัดต้นไม้ก็จัดมาหลายต้นเติบพี่น้องขา จัดมาหลายต้นหลายชนิดเติบพี่น้องขา งามเนาะ อันนี้สาวบนก็ลืมชื่อเพิ่นละพี่น้องขา จักดอกหยังฮู้ แต่งะสาวบนสมัยยังน้อยเนาะ ปลูกหน้าบ้านเฮือนไผนี่งามงามเด้นี่ดอกอันนี้ ดอกเพิ่นสีๆ สดใสดีหั้นนะ นี่พี่น้องงามเนาะพี่น้องขา ยังปลูกบ่แล้วดอก ค่อยๆ ปลูกไปทีละนิดละหน่อยพี่น้อง นี่ก็มุมคุณนายตื่นสาย พี่น้อง เด้ พู้นปู่ก็นั่งอยู่ ปู่ก็เด้ นี่ก็มุมอ่างบัวหั้นเด้ สาวบนก็ลงคุณนายตื่นสายใส่นำพี่น้องขา โอเคเนาะพี่น้องขา คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อ สวัสดีค่ะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ